ซาวินีภาษาไทย เนี่ยฮะ ผมว่าผมว่าเราต้องให้ลูกศิษย์เราฝึก ฝึกฝึกคิดอ่านงานคลาสสิกแบบเนี้ย นะฮะซาวินีเอียริงนะฮะอาจถึงมันจะเก่าไปหน่อยแต่อย่าลืมนะฮะนี่คือฐานรากของของ civil law ที่สำคัญทั้งสิ้นนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผม พูดรวมๆไปเลยนะฮะ อย่างเช่นผมเรียนกฎหมายโรมันเนี่ย ผมถามว่าผมอยากจะเห็นอะไร ผมอยากจะเห็น Institute ของจัสติเนียนฮะ ผมอยากจะอ่าน Digest ฮะของไกอุสผมอยากจะอ่าน Digest ของพาพิเนียนฮะ ถามว่าเมืองไทยมีไหมฮะ มีแปลอยู่ในนิติปรัชญาอยู่นิดๆหน่อยๆฮะ แต่ถามว่าพวกเราทำได้ไหมฮะทำได้ครับไม่ยากครับ คืออาจจะไม่อาจจะยังไม่ต้องมีความจำเป็นที่เราจะต้องลึกซึ้ง ถึงขนาดว่าจะต้องแปลจากตัวละตินโดยเฉพาะนะฮะเพราะจริงๆเท็กซ์เนี่ยมันแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เท็กซ์ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยที่ดีๆแล้วแปลจากละตินมาเนี่ยก็พอมีอยู่นะครับอย่างตอนที่ผมเรียนปริญญาโทผมใช้ของสกอตนะฮะซึ่งในห้องสมุดก็มีอยู่ในห้องห้องอ้างอิงนะครับ อาจารย์ฮาซุดสอนผม ไอเราตอนแรกเราก็เรียนกันว่าเอ๊ะเราจะเรียนกันยังไงกฎหมายโรมันตอนปริญญาโทนะฮะอาจารย์ก็บอกเออถาปนันมาดูซิเนี่ย เท็กซ์ผมเนี่ยมันเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยนะฮะมันอ้าง Digest เนี่ยฝรั่งมันอ้าง Digest ในตำราเนี่ยคุณไปหามาซิมันมีไหม ผมเองบังเอิญไปเจอนะฮะไปเจอในห้องอ้างอิงนั่นแหละนะครับของสกอตเนี่ยเล่มเป็นประมาณเจ็ด volume ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แปลภาษาอังกฤษฮะ ทั้งหมดเลยนะฮะประมวลกฎหมายของจัสติเนียนทั้งหมดตั้งแต่ Institute Digest Codex Novel นะครับแปลเป็นอังกฤษหมด ผมว่าง่ายๆเลยฮะไม่ต้องทำอะไรมากพวกเราแปลจากอังกฤษเป็นไทยฮะ ให้ลูกศิษย์เราได้อ่านฮะ Digest ผมถามนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะ ลูกศิษย์ที่เรียนที่นั่งอยู่นะฮะ คุณจำมาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ได้ไหมฮะ เออเรื่องอะไรฮะเราเรียกว่าเรื่องครอบครองปรปักษ์ เคยทราบไหมฮะนักนักนิติศาสตร์โรมันอธิบายเรื่องนี้ว่าไงฮะในแง่เจตนารมณ์ เออเราอ่านแต่ตำราเรารู้สึกเห็นใช่ไหมฮะอ้าว เพื่อการใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินทั้งอสังหาและสังหาให้เป็นประโยชน์ต่อ เศรษฐกิจนะฮะความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองไม่ถูกละทิ้งปล่อยไว้แต่คุณเชื่อไหมฮะนักนิติศาสตร์โรมันไม่เคยอธิบายแบบนี้เลยฮะไม่เคยเลยฮะ ไกอุสบอกว่า หลัก usucapio หรือ acquisitive prescription สร้างขึ้นเพื่อหนึ่ง เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะสองเพื่อไม่ให้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตกอยู่ในฐานะเป็นเวลาไม่แน่นอน ตกอยู่ในฐานะที่ไม่แน่นอนเป็นเวลานาน เคยเห็นวิธีการอธิบายแบบนี้ไหมฮะผมอ่านตัวเท็กซ์เนี่ย แล้วโอ้ผมทึ่งมาก ผมกำลังถามตัวเองว่าไอ้ที่อธิบายอย่างเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องอธิบายแบบมิติกฎหมายมหาชนหรือเปล่า ในขณะที่ไกอุสเนี่ยอธิบายแบบนี้แหละฮะกฎหมายแพ่ง ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะเป็นตัวอย่างนะครับอย่างนี้ฮะผมคิดว่ามันจะทำให้พวกเราเนี่ยเห็นภาพนะครับว่านักนิติศาสตร์ ที่มันเป็นฐานรากของยุโรปเนี่ยฐานรากของระบบ civil law ที่เราเรียนเราใช้กันอยู่เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับเขาคิดมาจากอะไรนะครับแล้วผมเล่าให้ฟังนิดนึงนะฮะพอดีหลังๆเนี่ยคิดเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรารู้จักมาตราสี่ใช่ไหมฮะ มาตราสี่วางระบบทั้งบ่อเกิดของกฎหมายการใช้การตีความ นะฮะ ถ้าเรียงลำดับกันเนี่ยอ่าบทกฎหมายลายลักษณ์อักษรมาก่อนเลยถูกไหมฮะอ่าอันที่สองถ้าไม่มีบทกฎหมายลายลักษณ์อักษรใช้อะไรลูก จารีตผังท้องถิ่นถูกไหมฮะถ้าไม่มีจารีตอีก อ่ากลับมาหาบทที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งเราเรียนกันแบบนี้ถูกไหมฮะ บทที่ใกล้เคียงแล้วเราก็รู้จักจากหนังสือท่านอาจารย์สมยศว่านี่คือ analogy แต่ถ้าเกิดคุณศึกษากฎหมายโรมันนะฮะ วิธีคิดแบบ analogy เนี่ยข้อเท็จจริงที่คล้ายคลึงกันพึงได้รับปฏิบัติจากกฎหมายเช่นเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะเพียงการใช้ตัวบทอย่างเดียวนะฮะ มันเป็นวิธีการใช้ตรรกะเลยฮะ นะครับ อ่ะเอาระดับที่พวกเราเข้าใจนะฮะมาตราสี่ analogy เทียบบทที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งอันนี้ชัดเจนถูกไหมฮะถ้าไม่มีตัวบทเอาตัวบทอื่นมาเทียบเคียง แต่พวกเราเคยเห็นไหมฮะตัวบทกฎหมายในประมวล มาตราจุดๆถ้าไม่มีบทบัญญัติในเรื่องนั้นให้นำบทบัญญัติว่าด้วยลาภมิควรได้มาใช้โดยอนุโลม และคำว่าโดยอนุโลมเนี่ยเจอบ่อยฮะในประมวลแพ่ง ถูกไหมฮะเรื่องนั้นโดยอนุโลมเรื่องนี้โดยอนุโลมเราไปดูตัวบทภาษาอังกฤษต้นฉบับสิฮะ ถ้ามีคำว่าโดยอนุโลมตรงไหนนะฮะ มาเลยฮะภาษาละติน mutatis mutandis นี่ฮะ analogy ฮะ พอเห็นภาพไหมฮะมาตราสี่ analogy ที่หนึ่งละ ตรงไหนก็ตามที่ในตัวบทเขียนว่าใช้ให้นำบทบัญญัติ X มาใช้บังคับโดยอนุโลมนั่นละฮะนี่ก็วิธีคิดแบบ analogy ฮะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะฮะผมพอดีผมสอนซับด้วย ถ้าเกิดใครจำได้นะฮะ มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสิบ ปลูกสร้างโรงเรือนในผู้ดินในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริต มาตราหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ปลูกสร้างโรงเรือนในที่ดินของผู้อื่นโดยไม่สุจริตอีกมาตราหนึ่ง คุณคุณไหมฮะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปอ่าน หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะฮะ ปลูกสร้างโรงเรือนในที่ดินของผู้อื่นเจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของโรงเรือนนั้นแต่ต้องใช้ค่าที่ดินให้กับผู้ปลูกสร้าง ถ้าคิดดูดีๆถามว่าตัวบทมันบัญญัติยังไงมันบัญญัติเทียบเคียงมาจากหลักลาภไม่ควรได้ฮะ มันใช้ analogy เหมือนกัน พอเห็นภาพไหมฮะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะ พวกเราเรียนกันนะพวกเราต้องเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเลยฮะมาตราสิบห้าฮะวรรคสองฮะ ทารกในครรภ์มารดาอาจมีสิทธิ นะฮะก็ได้ถ้าเกิดว่าภายหลังเกิดมาแล้ว รอดอยู่ถามว่าถามว่าทำไมฮะ มันมาได้ไงไอ้วรรคสองนี่สิบห้าวรรคสอง นี่ฮะ analogy แบบนิติศาสตร์โรมันโดยแท้เลยฮะ คุณไปดูนะฮะตำราไหนเพราะถ้าอธิบายสิบห้าวรรคสองต้องต้องย้อนกลับไปหาวิธีคิดแบบนักนิติศาสตร์โรมันมัน analogy วิธีคิดเลยฮะ ก็ถ้าเกิดว่าคนปกติมันออกมาแล้วมันมีสภาพบุคคลก็ให้มันมีสถานะเป็นประธานแห่งสิทธิ์แต่ถ้าเกิดมันยังไม่ออกมามันยังไม่คลอดออกมาล่ะ นักนิติศาสตร์โรมันคิดแบบนี้ฮะ ถ้าเมื่อไหร่มีประโยชน์เกี่ยวข้องกับทารกในลักษณะในทางทรัพย์สิน ในลักษณะคล้ายๆกับบุคคลธรรมดาก็ถือซะว่ามันคล้ายๆกับบุคคลที่เกิดออกมาแล้วนั่นแหละ คุณดูวิธีคิดนะฮะตรรกะเขา แบบนี้ฮะ พอเห็นภาพไหมฮะ นี่ฮะเราพอพอเราย้อนกลับไปแบบนี้เราเห็นตัวบทเราเห็นเท็กซ์แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยฮะว่าวิธีคิดเนี่ยนิติศาสตร์มันมันมายังไงก่อนที่มันจะเป็นตัวบทในปัจจุบัน นะครับเอาพูดง่ายๆสรุปสั้นๆตรงนี้นะฮะวิธีการ analogy ของเราเนี่ยมีถึงสามรูปแบบด้วยกัน หนึ่งมาตราสี่นะฮะ analogy ขนาดใหญ่เลยถ้าไม่มีตัวบทเราต้องเอามาใช้ analogy ประมาณที่อันที่สองนะฮะลองลงมาตรงไหนที่ตัวบทใช้คำว่าโดยอนุโลมนะฮะ mutatis mutandis นั่นก็ analogy เหมือนกันฮะ นะครับหรือในประการที่สามตัวบทบัญญัติลงไปเลยฮะให้ใช้วิธีการแบบนี้ เจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของโรงเรือนแต่ต้องใช้ค่าโรงเรือนเพียงเท่าที่โรงเรือนนั้นปลูกสร้างขึ้นมันก็คือใช้ลาภที่ควรได้คืนไปยังไอ้คนที่ปลูกสร้างโรงเรือนนั่นเอง พอเห็นภาพไหมฮะ นี่ฮะถ้าเกิดเราศึกษาแบบนี้เราเห็นตัวบทนะฮะมันมันมันก็จะทำให้เรามองเห็นภาพความเคลื่อนไหวแล้วก็อะไรบ้างที่มันตกทอดมาจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์กฤษดา ว่าเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ เราจะเชื่อมโยงกับ ปัจจุบันได้ยังไง ตัวอย่างที่สำคัญเลยคือนี่กฎหมายทรัพย์สินของโรมันฮะผมคิดว่ากฎหมายโรมันเนี่ยถ้าจะสอนให้ให้มีประโยชน์นะฮะกฎหมายโรมันภาคไหนจะสอนให้เป็นประโยชน์มากที่สุดคือภาคทรัพย์สินนะครับเพราะหลายเรื่องเนี่ยทรัพย์สินของเราเนี่ยยังคิดอย่างยังคิดแบบนักนิติศาสตร์โรมันอยู่เลยนะครับผมยกตัวอย่างอันหนึ่งก็ได้ผม สอนที่ลำปางเนี่ย ผมแปลไดเจสอันหนึ่งให้ลูกศิษย์ผมอ่านนะฮะ ตัวมันเป็นแบบนี้ฮะ มันมี พ่อค้าชาวโรมันเนี่ย นะครับ ส่งเรือไปอียิปต์ไปซื้อเสาหินมา ไปซื้อเสาหินมานะครับปรากฏพอมันถึงแม่ปากแม่น้ำไทเบอร์เรือมันล่ม นะฮะเรือมันล่มเสาหินมันก็จมน้ำอยู่อย่างนั้นนะ นะฮะจนกระทั่งวันดีคืนดีนะครับ ก็มีการกู้เรือที่ล่มขึ้นมานะฮะ เจ้าของก็รีบวิ่งมาเลย เออเสาหินผมเสาหินผม นะฮะก็มาถาม หันซ้ายหันขวานึกไม่ออกก็วิ่งไปถามนักนิติศาสตร์โรมัน คุณฟังดีนะฮะนักนิติศาสตร์โรมันอธิบายแบบนี้ฮะไอ้เจ้าของมาถามว่าผมยังมีกรรมสิทธิ์อยู่ไหม นักนิติศาสตร์โรมันอธิบายแบบนี้ฮะ แม้จะไม่ได้ครอบครองเสาหินตลอดระยะเวลาที่เรือนั้นจมอยู่ในแม่น้ำไทเบอร์แต่ท่านก็ยังมีกรรมสิทธิ์อยู่เพราะกรรมสิทธิ์กับการครอบครองไม่ใช่สิ่งเดียวกัน คุณดูฮะ นี่ฮะผมคิดว่าเรื่องนี้จำเป็นมากๆในการที่จะให้ เห็น text นะฮะเห็นความคิดที่มันเป็นรากฐานเป็น original ของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า อันนี้เราคงต้องทำความเข้าใจนะฮะเราต้องพยายามกันสักนิดหนึ่งว่าเราจะนะฮะให้นิติศึกษาของเราเนี่ยนะครับในสาขาต่างๆเนี่ยมันไปถึงไหนนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะฮะในรอบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะตอบคำถามอาจารย์ต่อพงศ์นะฮะจริงๆผมไอ้ที่ผมอธิบายมานี่ก็น่าจะตอบนะเออนะฮะก็อยากจะเรียนฮะว่าผมคิดว่า สังคมไทยเนี่ยมันก้าวมาถึงความเปลี่ยนแปลงที่เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับความสลับซับซ้อนของสังคมเนี่ยมันต้องการ มันต้องการความคิดที่ละเมียดละไมละเอียดละออมากขึ้นนั่นหมายถึงการสร้างนักคิดแน่นอนครับผมปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องนึกถึงกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับผมคิดว่านิติศึกษาแทบจะทุกวิชานะครับเป็นวิชาที่สร้างนักคิดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นนิติปรัชญาไม่ว่าจะเป็นนิติศาสตร์ทางข้อเท็จจริง ประวัติศาสตร์สังคมวิทยามนุษยวิทยาต่างๆก็ดีนะครับนะแล้วก็อยากจะให้ทางคณะเนี่ยนะครับ อ ลองดูนะฮะลองดูว่าในอนาคตเนี่ยสาขาวิชาเนี้ยมันไม่ใช่สาขาวิชาที่อะไรมาจับฉ่ายมารวมกันไม่ใช่นะครับมันมีบทบาทมันมีภารกิจของมันในทางนิติศาสตร์เหมือนกันนะครับไม่น้อยไปกว่านิติศาสตร์โดยแท้ที่เราร่ำเรียนกันอยู่สี่ปีนะครับรอบแรกผมขออนุญาตเอาไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ครับก็จริงท่านอาจารย์ก็ตอบคำถามนะครับแล้วก็ถ้าจะสรุปในในส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญที่ที่ที่สุดนะครับที่อาจารย์กล่าวไว้ก็คือว่าความสำคัญของวิชานิติศึกษาคือคือการพยายามสร้างนักคิดให้เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในสังคมของเรานะครับแล้วท่านอาจารย์ก็ได้พูดถึง ข้อเสนอด้วยนะครับที่จะพยายามปรับปรุงหลักสูตรของเราโดยเฉพาะนะครับยกตัวอย่างให้ควรจะมีไหมนะครับปริญญาโทเฉพาะนะครับสาขาสาขานี้หรือว่ามีมีประกาศนียบัตรเฉพาะนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อเพื่อสร้างนักกฎหมายหรือสร้างบุคคลที่ที่เป็นนักคิดพวกนี้นะครับ ประเด็นนี้น่าจะเกี่ยวโยงนะครับแล้วก็แล้วก็ทอดไปสู่ท่านอาจารย์มุนินได้นะครับที่ที่ผมอยากจะถามอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ไปศึกษาที่ต่างประเทศมานะครับแล้วก็แล้วก็จับแล้วก็เขียนงานเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายเปรียบเทียบเนี่ย โดยโดยประเด็นที่สอดคล้องกับที่ท่านอาจารย์ถาปนันท์ได้วางไว้เนี่ยว่า เราควรจะมีแนวทางในการศึกษาเรื่องพวกนี้อย่างไรเนี่ยที่ต่างประเทศนะฮะที่อาจารย์ไปเห็นมาเนี่ยเวลาเขาพูดถึงวิชานิติศึกษาประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยเขา เขาพูดถึงเรื่องไหนนะครับเขาเขาศึกษากันไปถึงไหนหรือมีแนวทางในการที่จะจัดการเรียนการสอนอย่างไรเพื่อเพื่อจะเป็นเป็นแบบให้เราที่จะ ที่จะพัฒนาการเรียนการสอนของเรา หรือเอามาเปรียบเทียบได้บ้างนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ สำหรับคำถามของท่านอาจารย์ต่อพงศ์นะครับผมคงจะอาจจะใช้เวลาสักสิบนาทีอาจจะไม่ถึงยี่สิบนาทีในการตอบนะครับเป็นว่าเป็นส่วนที่เสริมของท่านอาจารย์ถาปนันท์นะครับ ถ้าตอบคำถามเนี่ยผมผมขออนุญาต กำหนดเป็นสองเรื่องแล้วกันนะครับเรื่องแรกก็คือว่า คือคือเราคงจะเห็นกันโดย อย่างชัดเจนนะครับว่าการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายหรือว่านิติปรัชญาเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมันมีความก้าวหน้านะครับมันไปไกลกว่าของเราเยอะมากนะครับเราตามหลังเขาอยู่แม้ทั้งการศึกษาในสาขาเนี้ยในเมื่อเทียบกับ ญี่ปุ่นนะครับที่อย่างที่ท่านอาจารย์ถาปนันท์พูดว่าเราเริ่มต้นปฏิรูปกฎหมายนะครับเริ่มต้นปฏิรูปประเทศเนี่ยพร้อมๆกันคือในสมัยเมจิของญี่ปุ่นหรือในสมัยรัชกาลที่ห้าของไทยเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นไปไกลมากแล้วตอนนี้นะครับในเวลาเราไปประชุมวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์นะครับหรือว่าทางด้านทางด้านปรัชญาพวกนี้นะครับนักกฎหมายญี่ปุ่นจะไปกันเยอะมากนะครับขณะที่นักกฎหมายไทยเนี่ยอาจจะมีไปค่อนข้างน้อยนะครับ ทำไม เราถึงถึงตามหลังยุโรปนะครับ จริงๆ ผมว่านี่คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองคือว่า แล้วทำไมวิชาพวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะต้องเกี่ยวกับเรานะครับหรือว่าเราเราควรจะ เอาอะไรจากจากต่างชาติมันนะครับมาเป็นแบบให้กับเรานะครับคือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าในเรื่องแรกนะครับวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายวิชานิติปรัชญาเนี่ยนะครับ มันเป็นวิชาที่แยกต่างหากมาจากวิชากฎหมายเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับในยุโรปนะครับคือเมื่อเมื่อไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดว่าเราโฟกัสเฉพาะ ประเทศที่ใช้ระบบกฎหมาย civil law นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเรานึกถึงกฎหมายโรมันเนี่ยนะครับในหลักสูตรเราเนี่ยเราถือว่า เราศึกษาในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายใช่ไหมครับแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยวิชากฎหมายโรมันเนี่ยมันไม่ใช่ ประวัติศาสตร์กฎหมายนะครับมันเพิ่งเป็นวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยเมื่อไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมาสองสามร้อยปีที่ผ่านมาแต่ว่ากฎหมายโรมันเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายบ้านเมือง นะครับเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนสำคัญนะครับไม่ใช่ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นแกนหลักของการศึกษากฎหมายในยุโรป ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะตั้งแต่ที่ มีการค้นพบไดเจสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในอิตาลีนะครับเมื่อราวๆคริสตศตวรรษที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะครับก็ คนก็เริ่มสนใจนะครับศึกษากฎหมายโรมันกฎหมายโรมันเนี่ยถูกนำมาศึกษาเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นวัตถุโบราณนะฮะในฐานะที่เป็นวัตถุโบราณนะแต่ว่าศึกษา ในฐานะที่เป็นกฎหมายที่ที่คนต้องการจะเอาไปใช้ในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นคนในยุโรปเนี่ยนะครับจึงมีความคุ้นเคยกับกับกฎหมายโรมันเนี่ยตั้งแต่เมื่อเกือบพันปีที่แล้วนะครับแล้วก็สืบต่อกันมานะครับ แต่ละยุคแต่ละสมัยนะผมก็จะว่ามีนักศึกษาที่เคยเรียน civil law กับผมนะครับเมื่อเมื่อเทอมที่แล้วอาจจะมาฟังเรื่องเดิมๆอีกนะฮะ คือคือในช่วงหลายร้อยปีนะครับที่ผ่านไปเนี่ยนะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยคนก็ จะพยายาม ทำทำความเข้าใจนะครับพยายามอธิบายกฎหมายโรมันเนี่ยโดยในมิติที่ต่างกันโดยวิธีการที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือวิชานิติศาสตร์ของยุโรปเนี่ยมันหมุนวนอยู่ นะครับรอบๆกฎหมายโรมันนะครับแม้กระทั่งซาวินยีเองก็ดีเยริงเองก็ดีนะครับ บุคคลที่กลายมาเป็นบุคคลสำคัญมากในวิชา นิติปรัชญาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็น นักศึกษาแล้วจะเป็นอาจารย์ที่สอนกฎหมายโรมันทั้งนั้นนะครับเพราะจริงๆแล้วกฎหมายโรมันเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีสถานะเป็นเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะครับแต่ถือว่ามันเป็นวิชานิติศาสตร์หลักเลยนะครับของคนยุโรปที่ต้องศึกษาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเขาจึงมีความคุ้นเคยกับ กฎหมายโรมันมาก นะครับกฎหมายโรมันเนี่ยนะครับเริ่มกลายเป็นเป็นวัตถุโบราณ เมื่อมีการจัดทำประมวลกฎหมายสมัยใหม่ นะครับพอนโปเลียนนะครับพอถ้าเกิดท่านคงจำได้ว่าพัฒนาการของ civil law เนี่ยมันเริ่มจากพวก glossator ใช่ไหมครับที่ค้นพบ นะฮะ จริงๆอาจจะมีใครสักคนในอิตาลีค้นพบแล้วก็พวก glossator นะครับก็เป็นพวกแรกๆที่ ศึกษากฎหมาย text ของจัสติเนียนนะครับคือตัว Digest นะครับเอกสารทางกฎหมายของจัสติเนียนก็เอามาศึกษากันแล้วก็ทำให้การศึกษากฎหมายโรมันเนี่ยมันเฟื่องฟูขึ้นนะครับที่โบโลญญาแล้วก็พวก commentator ก็สืบต่อมานะครับชื่อเรียกพวกนี้ก็ก็แตกต่างกันไปโดยตามวิธีการในการศึกษา text ของจัสติเนียนนะครับแล้วก็ มีพวก legal humanist นะครับพวกมนุษยนิยมทางกฎหมายนะครับแล้วก็มีพวก ซึ่งเป็นฐานให้กับพวก natural law ในเวลาต่อมาแล้วก็มีพวกประวัติศาสตร์กฎหมายนะครับอันนี้คือสืบต่อกันมานะครับทุกอย่างก็คือ จะหมุนวนอยู่รอบๆกฎหมายกฎหมายโรมันนะครับทีนี้ พวก natural law เนี่ยนะครับ พอได้ศึกษากฎหมายโรมันไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นรากฐานทำให้ผู้ปกครองนะครับตอนนั้นก็คือนโปเลียนซึ่งในฝรั่งเศสซึ่งเป็นจักรพรรดิที่น่าจะมีอำนาจมากที่สุดนะครับเข้ามา ปฏิวัติฝรั่งเศสใช่ไหมครับแล้วก็ไปสานต่อโครงการผมก็จะว่าท่านอาจารย์ถาปนันท์น่าจะ คุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้ดีกว่าดีกว่าผมนะครับก็คือว่ามาสานต่อโครงการจัดทำประมวลกฎหมายสมัยใหม่ของฝรั่งเศสนะครับ จนจนจนสำเร็จนะครับเพราะพอฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมีประมวลกฎหมายแพ่งเยอรมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ โรงเรียนกฎหมายในยุโรปนะครับ โดยเฉพาะในดินแดนที่ถูกฝรั่งเศสยึดครองเนี่ยก็เริ่มนะครับที่จะศึกษากฎหมาย นะครับของนโปเลียนนะครับก็คือมาแทนที่ตัวกฎหมายโรมันเพราะถือว่าหลักกฎหมายโรมันได้ถูกกลั่นแล้วก็ถูกจับใส่ในประมวลกฎหมายใช่ไหมครับแล้วก็กลายมาเป็นวัตถุของการศึกษาทีนี้ ตัวประมวลกฎหมายแพ่งฝรั่งเศสเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นกฎหมายที่บังคับใช้ในบ้านเมืองในขณะที่กฎหมายโรมันเนี่ยนะครับก็กลายเป็นของโบราณไปนะครับผมว่าในช่วงนั้นแหละครับที่เราเราเริ่มจะพูดพอพูดได้ว่าวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยมันอาจจะเริ่มขึ้นก็คือว่าคนที่ศึกษากฎหมายโรมันเนี่ยอาจจะเริ่มศึกษากฎหมายโรมันในฐานะที่เป็นของเก่าแล้ว นะฮะอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะไม่ใช่กฎหมายที่ใช้บังคับนะครับอยู่ในบ้านเมืองนะครับเหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านจะสังเกตก็คือว่า นะครับในสังคมยุโรปเนี่ยนะครับกฎหมายการศึกษากฎหมายโรมันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการศึกษากฎหมายเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับมายาวนานมากนะครับจนใน แม้กระทั่งในยุคหลังเนี่ยนะครับมีการจัดทำประมวลกฎหมายแพ่งฝรั่งเศสอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าในโรงเรียนกฎหมายต่างๆเนี่ยวิชา civil law เนี่ยนะครับวิชากฎหมายโรมันเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นวิชาสำคัญนะครับแม้กระทั่งในประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับคนที่ไปศึกษาที่ที่ออกฟอร์ดหรือเคมบริดจ์ได้เนี่ยจะต้องเรียนรู้ ต้องรู้ภาษากรีกนะครับรู้ภาษาโรมรู้ภาษาละตินนะครับแล้วก็คนที่เรียนกฎหมายก็ต้องเรียนกฎหมายโรมันนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับใน หลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยนะครับของยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงนะครับแต่ว่าที่ของอังกฤษเนี่ยนะครับวิชาเดิมเนี่ยนะครับที่เรียกว่าวิชา civil law หรือวิชากฎหมายโรมันเนี่ยก็คงมีอยู่นะครับมีน้อยที่มากนะครับที่จะเรียกวิชาพวกนี้ว่าวิชาประวัติศาสตร์กฎหมาย นะครับเขายังเรียกว่าวิชา civil law หรือวิชากฎหมายโรมันก็คือวิชาที่เขาถือว่ามันเป็นวิชาแกนหลักที่เขาศึกษานะครับส่วนใหญ่พวกวิชาที่จะเรียกว่าประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยมักจะเป็นวิชาของพวกระดับที่เป็นปริญญาโทปริญญาเอกขึ้นไปนะครับส่วนระดับปริญญาตรีเนี่ยเขาถือกันว่าในยุโรปนะครับวิชาพวกนี้เป็นส่วนหนึ่ง ของการศึกษากฎหมายของเขานะครับที่ทำให้เขาได้เรียนรู้หลักการเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับแล้วก็ บ่มเพาะเรื่องของวิธีคิดอะไรต่างๆในทางกฎหมายนะครับเพราะ ที่ผมจะบอกก็คือว่า กฎหมายโรมันเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการศึกษากฎหมายของยุโรปนะครับมีคนถามว่า มีคนพยายามพูดนะครับจริงๆในห้วงประวัติศาสตร์พัฒนาการกฎหมายยุโรปเนี่ยก็มีคนพยายาม ทักท้วงเรื่องกฎหมายโรมันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วกฎหมายโรมันเนี่ยมันเป็นมรดกของคนยุโรปจริงหรือเปล่าจริงๆมันเป็นมรดกของคนของคนอื่นของคนชาติพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่ยุโรปนะครับผมจำได้ว่า แม้กระทั่งมงมงเตสกีเอเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามต่อต้านการรับกฎหมายโรมันเข้าสู่ ประมวลกฎหมายแพ่งฝรั่งเศสนะครับมงเตสกีเอเนี่ยเขียน The Spirit of the Law เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าหลายหลายคนคงจะ เคยอ่านนะครับอาจจะคุ้นคุ้นชื่อนี้อยู่นะครับจริงๆหลายส่วนในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมองเตสกีเอได้ก็ได้แสดงความเห็นเนี่ยครับต่อต้านกฎหมายโรมันว่าไอ้กฎหมายโรมันเนี่ยนะครับ มันเป็นกฎหมายของชาติพันธุ์อื่นนะครับฝรั่งเศสเนี่ยทำประมวลกฎหมายเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องดูกฎหมายจารีตประเพณีดูกฎหมายท้องถิ่นของตัวเองนะครับไม่ควรจะไปลอกไปรับเอาเอากฎหมายโรมันมานะครับ อันนี้อันนี้คือเป็นตัวอย่างในในประวัติศาสตร์กฎหมายยุโรปว่าก็มีคนที่พยายามตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วกฎหมายโรมันเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายวัฒนธรรมกฎหมายยุโรปหรือเปล่าแต่ว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยครับ ต่างก็ยอมรับว่าการศึกษากฎหมายเนี่ยต้องศึกษากฎหมายโรมันนะครับเพราะว่านี่คือวัฒนธรรมที่ที่มันเริ่มมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วมันสืบต่อกันยาวนานมากนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ความสำคัญเนี่ยนะครับของประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยมันในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปบ้างนะครับแต่ว่า มันได้ลงราก ลงรากลึกลงไปในในในการศึกษาวิชากฎหมายของยุโรปเนี่ยครับจนมันเป็นส่วนหนึ่งและส่วนที่แยกออกจากกันไม่ได้นะครับ ของวิชานิติศาสตร์ยุโรปนะครับ ในช่วงหลังเนี่ยนะครับผมจะเรียนอย่างนี้ว่า วิชาประวัติศาสตร์ของยุโรปเนี่ยมันเริ่มมีความเป็นศาสตร์เป็นระบบมากขึ้นก็คือว่าช่วงที่มีการศึกษาช่วงหลังจากที่มีการจัดทำประมวลกฎหมายแพ่งนะครับของฝรั่งเศสมีการจัดทำประมวลกฎหมายแพ่งเยอรมันนะครับเริ่มมีการศึกษากฎหมาย ในแง่มุมที่หลากหลายขึ้นเริ่มมีวิชากฎหมายเปรียบเทียบนะครับในราวคริสตศตวรรษที่สิบเก้านะครับ สิ้นคริสตศตวรรษที่สิบเก้านะครับเริ่มต้นคริสตศตวรรษที่ยี่สิบนะครับเริ่มมีการศึกษากฎหมายเริ่มมีการศึกษากฎหมายในแง่มุมเปรียบเทียบมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการพูดถึงประวัติศาสตร์กฎหมายที่มันแยกออกมาที่เริ่มจะไม่ค่อยเกี่ยวกับกฎหมายโรมันว่าโอเคเราเรามาพูดถึงประวัติศาสตร์กฎหมายในแง่ที่มันเป็นวิธีการในการ ค้นคว้าในการศึกษากฎหมายในการรีเสิร์ชนะครับเรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเมื่อสองสองสามร้อยปีที่ผ่านมานี่เองนะครับหลังจากที่มีการจัดทำประมวลกฎหมายนะครับแล้วก็ในยุคที่กฎหมายเปรียบเทียบเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยุคยุคที่ ยุคที่ มันมีการล่าอาณานิคมกันมากนะครับอังกฤษก็ล่าอาณานิคมฝรั่งเศสก็ล่าอาณานิคมเนี่ยนะครับจริงๆผู้กฎหมายเปรียบเทียบมันเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องการที่จะลองศึกษาดูนะครับกฎหมายของของ ของชาติในอาณานิคมนะครับหรือว่าชาติที่ตัวเองไปปกครองเอามาเปรียบเทียบกันดูเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มจะ ศึกษานะครับเริ่มจะพูดถึงกฎหมายเปรียบเทียบในในแง่มุมที่มันเป็นวิธีการหรือวิธีคิด นะครับเดิมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า civil law กฎหมายโรมันมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งเลยใช่ไหมส่วนสำคัญเลยใช่ไหมครับของกฎหมาย มันเป็นเนื้อหาของกฎหมายนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมันเริ่มถูกแยกออกมาเนี่ย ให้กลายมาเป็น วิธีการนะครับหรือว่าวิธีคิดนะครับก็ก็เริ่มมีการ พูดถึงนะครับกฎหมายโรมันนะครับในฐานะประวัติศาสตร์กฎหมายนะครับในฐานะที่มันเป็นวิธีการหรือวิธีคิดเนี่ยนะครับ วิชาประวัติศาสตร์วิชากฎหมายเปรียบเทียบเนี่ยตั้งแต่ยุคเริ่มแรกเลยนะครับคนที่พูดถึงเนี่ยแรกๆก็มีหลายคนในฝรั่งเศสจริงๆจริงๆกฎหมายเปรียบเทียบเนี่ยก็ มีการมีการ ยอมรับยอมรับโดยทั่วไปนะครับว่ามันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ที่ฝรั่งเศสนะครับในอังกฤษเองก็ก็พยายาม สืบสาวก็คือเกิดคงจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับของการศึกษากฎหมายเปรียบเทียบเนี่ยเขาบอกว่าในการศึกษากฎหมายเปรียบเทียบเนี่ยมันจำเป็นจะต้องศึกษากฎหมาย ศึกษาประวัติศาสตร์กฎหมายควบคู่กันไปเพราะว่ากฎหมายเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยมันเป็นมิติมันเป็นมันเป็น เอ่อเป็นเป็นเหรียญสองด้านนะครับคือมันเป็นสิ่งที่ จะต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับก็คือว่าเราเปรียบเทียบ ในมิติแนวราบไม่ได้ก็คือว่าเราเจอหลักกฎหมายสองหลักกฎหมายเนี่ยเรามาเปรียบเทียบเพียงแค่ว่ามันใช้อยู่เฉพาะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเพียงแค่นั้นเนี่ยไม่ได้แต่ว่ามันต้องย้อนลงกลับไปดูคือเปรียบเทียบสายของมันว่ามันมีที่มาที่ไป ยังไงนะครับอันนั้นคือนั้นคือความสัมพันธ์ของประวัติศาสตร์กฎหมายเพราะฉะนั้น ประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยกับกฎหมายเปรียบเทียบเนี่ยนะครับมันจะมีความผูกพันกันมีความเกี่ยวพันกันตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของการเกิดขึ้นของกฎหมายเปรียบเทียบแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มมีสังคมวิทยากฎหมายนะครับเริ่มมีมนุษยวิทยามนุษยวิทยาในทางกฎหมายนะครับในหลายๆมิตินะครับเกิดขึ้นมากมายนะครับก็นั่นคือเป็นเป็นพัฒนาการของของวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายนะครับในในในยุโรปนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยคนจะพูดกันถึง ประวัติศาสตร์กฎหมายอยู่สองสองแง่มุมด้วยกันในยุโรปนะครับก็คือว่าหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์กฎหมายที่เรียกว่าประวัติศาสตร์กฎหมายบริสุทธิ์นะครับกับสองก็คือว่าเป็นประวัติศาสตร์กฎหมาย ประวัติศาสตร์หลักกฎหมายนะครับประวัติศาสตร์กฎหมายบริสุทธิ์เนี่ยหรือเรียกกันว่า pure legal history นะครับกับ ประวัติศาสตร์หลักกฎหมายหนึ่งที่เรียกกันว่า dogmatic legal history นะครับปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแขนงในส่วนของประวัติศาสตร์กฎหมายนะครับ ในส่วนของ pure legal history เนี่ยนะครับก็คือการศึกษากฎหมายอย่างที่มันเป็นข้อจริงนะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคและแต่ละสมัยนะครับในขณะที่ dogmatic legal history เนี่ยคือการศึกษา ประวัติศาสตร์กฎหมายเพื่อหาค้นหาที่มาของหลัก กฎหมายนะครับเพื่อสามารถปรับใช้หลักกฎหมายนั้นเนี่ยให้ ให้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมนะครับอันนี้คือนี่คือแขนงของ ประวัติศาสตร์หลักกฎหมายซึ่งในปัจจุบันในยุโรปก็จะมีการเถียงกันระหว่างสองสำนักนี้ว่า ใครควรจะเป็นประวัติศาสตร์กฎหมายแท้กันแน่นะครับพวก pure legal history ก็บอกว่าการศึกษาประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นการศึกษา กฎหมายอย่างที่มันเป็นอยู่ในอดีตเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่มีวัตถุประสงค์อื่นเนี่ยมาเจือปน ไม่สนใจว่าเราศึกษาไปเพื่อประโยชน์ ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าการศึกษาประเภทนั้นเนี่ยมันศึกษาไปเพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับคือเป็นการศึกษาเพื่อความชอบในทางวิชาการนะครับอย่างเดียวแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับการใช้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือคือวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายในยุโรปที่ที่มันแตกแขนงกันออกมาแล้วก็ยังเป็นสองกระแสหลักเวลาเราพูดถึงการศึกษาประวัติศาสตร์กฎหมายยุโรปนะครับถามว่านะครับพอเรามาเปรียบเทียบ กับ กับบ้านเราเนี่ยนะครับถามว่าที่ผมพูดมาค่อนข้างรวบรัดเนี่ยนะครับว่า เราได้พูดถึงเรื่องพวกนี้กันบ้างไหมในการศึกษากฎหมาย บ้านเราเนี่ยนะครับวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยผมผมโชคดีที่ตอนที่เรียนปริญญาตรีเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสเรียนกับท่านอาจารย์แสวงกับท่านอาจารย์ประชุมนะครับซึ่งท่านก็ได้ถ่ายทอด ปูพื้นฐานนะครับวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายให้ผมพอสมควรนะครับแต่ถามว่า ถ้าผมถามผมตอนนี้เนี่ย ผมอยากให้มันมีมากขึ้นไหม ผมอยากให้มันมีมากกว่านี้อีกนะครับมากกว่านี้คือผมอยากให้เรารู้สึกอย่างอย่างที่คนยุโรปรู้สึกว่า ประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรียนตอนปีสี่แล้วก็แล้วก็จบนะครับให้ครบหลักสูตรแต่ว่าประวัติศาสตร์กฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายโรมันเนี่ยต้องถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทางกฎหมายของไทยนะครับผมผมต้องเรียนเสริมท่านอาจารย์กฤษดาว่า กฎหมายของเราเนี่ยกฎหมายไทยของเราเนี่ยนะครับ เราเราเรียนเราศึกษานะครับเราเข้าใจว่าของเก่าเราเป็นมายังไงนะครับแต่แน่นอนเราก็อาจจะเป็นต้องศึกษาประวัติศาสตร์กฎหมายยุโรปด้วยเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของเราไม่ใช่ปัจจุบันมันเป็นส่วนหนึ่งของเรามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านท่านได้อ่าน ประวัติศาสตร์กฎหมายหนังสือท่านอาจารย์แสวงท่านก็พบว่าในช่วงปฏิรูปรัชกาลที่ห้าเนี่ยเอากฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หกฉบับพันกว่าเกือบ สองพัน มาตราของเราเนี่ยมีน้อยมาตรามากที่เราเอากฎหมายตราสามดวงมานะครับส่วนใหญ่เนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยเราลอก นะครับลอกของของฝรั่งมาหมดเลยนะครับไม่เยอรมันก็ฝรั่งเศสไม่ฝรั่งเศสก็สวิสไม่สวิสก็ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตูนิเซียบราซิลต่างๆมีเยอะแยะมากมายตูนิเซียบราซิลญี่ปุ่นก็ไปลอกจากยุโรปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเพราะ ต้องบอกว่ากฎหมายของเราเนี่ยนะครับวางอยู่บนรากฐานของวิชานิติศาสตร์ยุโรปทั้งนั้นเวลาเราไปดูวิชานิติศาสตร์ยุโรปเขาเรียนอะไรกันเขาเรียนกฎหมายโรมันกันนะครับเขาเรียนกฎหมายโรมันในฐานะที่มันเป็นส่วนหนึ่งของนะครับ วัฒนธรรมทางกฎหมายของเขานะครับ ญี่ปุ่นนะครับตอนที่เขา ร่างประมวลกฎหมายก่อนที่เขาจะร่างประมวลกฎหมายในสมัยเมจิเนี่ยนะครับตอนเริ่มที่เริ่มเปิดประเทศนักกฎหมายต่างประเทศเข้ามาเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเริ่มเรียนกฎหมายโรมันก่อนเลยเขาเปิดสำนักเรียนกฎหมายโรมันเนี่ยนะครับ หลายหลายสำนักในญี่ปุ่นแล้วคนก็สนใจศึกษานะครับเพราะก่อนที่ญี่ปุ่นจะเริ่มร่างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของเขานะครับ คนญี่ปุ่นนักกฎหมายญี่ปุ่นเนี่ยมีความคุ้นเคยกับ กฎหมายโรมันเป็นอย่างดีนะครับเพราะเพราะเขาเลยสามารถที่จะ เข้าใจแล้วก็สามารถใช้สามารถหยิบนะครับหลักกฎหมาย นะครับของของต่างประเทศได้ให้มามาใช้นะครับหรือมาบัญญัติให้มันเหมาะสมกับสังคมของเขา ผมผมอ้างถึงคำกล่าวของพระยามนวราเสวีนะครับซึ่งซึ่งผมได้ได้ศึกษางานบทสัมภาษณ์ที่ท่านอาจารย์แสวงกรุณาไปสัมภาษณ์นะครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจความเข้าใจของท่านณเวลานั้นแล้วก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกผมเนี่ยครับซึ่งเราก็พบว่าความเข้าใจของพระยามนวเสวีเนี่ยท่านอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ในบางประเด็นเลยเพราะเรื่องของการที่ท่านเข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยลอก กฎหมายฝรั่งมาทั้งนั้นนะฮะลอกเอามาแล้วก็แปลมาแล้วก็มาเขียนไว้แล้วก็ทำเหมือนญี่ปุ่นเลยคือเราลอกแต่จริงๆแล้วญี่ปุ่น